พวกมันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย พวกมันเป็นจุดเริ่มต้นที่พาเราไปที่ไหนก็ได้ กลับมาที่โตเกียวครับ ทีมนักวิจัยกำลังคิดอยู่ว่าจะพาเราไปที่ไหนดีเอ่ย พวกเขาเรียกมันว่า Augmented Reality Augmented Reality คือเทคโนโลยีที่นำเอาโลกเสมือนมาผสมผสานให้เข้ากันกับโลกจริงครับ
นี่คือต้นแบบนะครับ
อ๋ออ๋อครับ
เอ่อและเป็นเป้าหมายของเราคือเพื่อแสดงภาพสามมิติบนแผนที่สองมิติผืนนั้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจละ มันเหมือน Google Map เลยที่แสดงผลออกมาเป็นภาพสามมิตินะครับ
อ๋อใช่ฮะ
แต่เราจะเห็นแค่ส่วนบน
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
จาก Augmented Reality มีอะไรมากกว่านั้นครับ ศาสตราจารย์ฮาชิกำลังอวดเสื้อยืดให้เราดูนะครับ มันไม่ใช่แนวผมเลย แต่มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเราเห็น เมื่อฮาชิหันหน้าใส่เว็บแคมไดโนเสาร์ตัวน้อยสีเขียวก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ คอมพิวเตอร์ของเขากำลังเล่นโปรแกรมสร้างภาพที่ก้าวหน้ามาก ซึ่งสามารถสร้างรูปร่างและภาพได้ ทั้งที่มันเห็นภาพจากไม่กี่มุมหรือจากในที่มืด ในสองสามปีข้างหน้ากล้องอัจฉริยะตัวนี้จะมีอยู่ทุกที่เพื่อมองหาเสื้อผ้าที่ทุกคนสวมใส่ นั่นฟังดูเหมือนว่าอนาคตของวงการโฆษณาเลยครับ ป้ายบิลบอร์ดที่กำลังขายของให้คุณขณะที่คุณเดินบนถนน แต่มันจะเปิดโอกาสใหม่สำหรับเมืองแห่งเกม นึกดูสิว่าแฟรงก์กับเควินจะทำอะไรกับเทคโนโลยีตัวนี้ แต่นั่นอาจเป็นจุดสูงสุดของ Augmented Reality ช่วงหน้าพบกับกีตาร์สมบูรณ์แบบโฉมใหม่กับนิ้ววิเศษ The future we hold. เช้าวันนี้ผมอยู่ที่รถไฟใต้ดินในโตเกียวที่มีผู้คนสัญจรคับคั่ง แต่ผมเดินทางมาเพื่อหาความสนุกกับสินค้าที่อาจมีขายในอนาคต ผมจะมุ่งหน้าไปที่ Mixed Reality Lab ที่มหาวิทยาลัย เค โอ หน้าจอทีวีกับกีตาร์เนี่ยมันคืออะไรกันครับ
เราใช้ Augmented Reality เพื่อช่วยให้นักกีตาร์สามารถฝึกเล่นได้ด้วยตัวเองนะครับ
อือฮึ อ๋อ งั้นคุณช่วยสอนผมเล่นกีตาร์หน่อยสิครับเอ่อ
ได้เลยครับ
ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะฮะ
คุณแค่ใช้กล้องนะฮะ
อ๋อว้าว มีมือผีโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ทับซ้อนอยู่บนภาพของกีตาร์นะครับ น่าขนลุกฮะ ที่นี่แทนที่คุณจะก้าวเข้าไปในโลกคอมพิวเตอร์ แต่คอมพิวเตอร์จะก้าวออกมาสู่โลกจริง เพื่อช่วยสอนคุณเล่นกีตาร์ครับ มันจะช่วยเห็นว่าคุณต้องวางนิ้วตรงไหน
ครับถูกต้องแล้วครับ อีกทั้งมันทำงานแบบเรียลไทม์ด้วย ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเล่นคลอไปกับเสียงดนตรีได้นะครับ
โอเค
ผมจะให้คุณดูอะไรนี่
เออเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
นี่คือเอ่อเพลง
ผมอยากดูคุณเล่นกีตาร์นะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย
นี่คือเพลงดังของญี่ปุ่นนะครับ
โจโจโจ
คุณจะได้เห็นตัวติดตามความเคลื่อนไหวบนผิวหนังเหมือนกับมันบอกคุณว่าคุณควรจะดีดกีตาร์ยังไง
ตัวติดตามความเคลื่อนไหวของนิ้วบอกเน็ตว่าเขาควรจะวางนิ้วบนสายกีตาร์ตรงส่วนไหน โอ้ นี่ไม่ใช่วงร็อกนะ โอ้ยตาย
Oh man.
โอ้ยตาย
นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่ครับ
อะไรเนี่ยทำไมคุณถึงพยายามจะกำจัดครูสอนดนตรีซะละฮะ
ผม
อะอะ
เออเออผม
อะ อะอะตอบไม่ได้ใช่เปล่าคุณเคยเจอครูสอนดนตรีแย่ๆมาใช่เปล่า
<laughs> ออกเออคง เออ คงใช่ครับ
<laughs> คงใช่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเน็ตเข้าใจมุกผมหรือเปล่าแต่ยังไงเขาก็หัวเราะ
คงใช่
Screen, especially with G P
แต่ก่อนที่ผมจะไปผมอยากให้เน็ตคลายเคล็ดลับการทำงานของเทคโนโลยีตัวนี้ก่อนครับนี่คือกีตาร์แบบพิเศษใช่ไหมครับมาเสียบปลั๊กกับตัวไหนอยู่เลยฮะแค่กีตาร์ธรรมดาเหรอฮะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ อ๋ออ๋อ ใช่ครับใช่
กีตาร์ธรรมดา
ถูกต้องแล้วครับ
กับนิ้วธรรมดา เน็ตบอกเราว่าเขากับเพื่อนร่วมกันสร้างส่วนประสานซึ่งพวกเขาติดชิ้นส่วน cardboard ด้วย marker พิเศษกับคอของกีตาร์กล้องจะบันทึกและส่งภาพนี้ไปยังซอฟต์แวร์ที่พวกเขาสร้างขึ้น ซอฟต์แวร์จะติดตาม marker และใช้ข้อมูลเพื่อสร้างนิ้วมือดิจิตอลบนคอกีตาร์ของจริง ซึ่งจะเกาสายกีตาร์ไปมาตามเสียงเพลง พวกคุณคาดหวังและก็สร้างมันเพื่อนักเล่นกีตาร์มันกระดิกนิ้วขึ้นลงเองได้และระบบติดตามมือจะอยู่บนมือของพวกเขา
ใช่แล้วครับ ใช่เออแต่ว่าเออ
แต่นั่น เป็นแค่ cardboard
<laughs> เออใช่ใช่แล้วครับใช่
นิ้วผีในแอปพลิเคชันกีตาร์คือวิธีที่ง่ายและสอดคล้องกับการเรียนรู้กีตาร์แบบเก่า มาดูกันว่าผมจะเรียนรู้ได้ไหมนะครับ
All right, let's switch places then.
เปลี่ยนคอร์ดนะฮะ
อ่ะ ใช่
นี่ฮะ อ๋อโอ้โอ้
อ่ะฮะ ใช่ฮะอย่างนั้นแหละฮะ
อ๋อยอดเลยนี่นี่นี่
อย่างนั้นแหละครับถูกต้อง
อ๋อ อ๋อเน็ตทนนั่งฟังผมเล่นหนึ่งในเพลงสุดฮิตของญี่ปุ่นครับ ผมว่าผมคงต้องฝึกให้มากกว่านี้นะครับ
All right, thank you.
เอาละขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณด้วยเช่นกันครับ
ผมคือบ๊อบดีแลน
<laughs>
เวลาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว Reality หรือเจาะจงกว่านั้น Reality ทางกายภาพคือเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เด็กๆหันมาทดลองเล่นเครื่องดนตรีใหม่ๆมากขึ้นเฮ้แต่บล็อกเกอร์อายุ สามสิบ ก็เรียนกีตาร์แบบ Augmented Reality ของเน็ตได้เหมือนกันนะหรือเราจะเรียนโยคะหมากรุกหรือการทำอาหารก็ได้ด้วยคุณครู Augmented Reality การสำรวจอนาคตของของเล่นบอกเราว่าความสัมพันธ์ของเรากับคอมพิวเตอร์ได้เปลี่ยนไปแล้วแทนที่เราจะให้มันทำงานอย่างเดียวเราทำให้มันสร้างภาพสร้างจินตนาการปลดปล่อยเราสู่ประสบการณ์ใหม่ๆได้ครับ
In the beginning.
ในตอนแรกมนุษย์สร้างคอมพิวเตอร์ และเราพยายามยัดงานทุกอย่างของเราเอาไว้ในนั้นครับ เราถูกจำกัดด้วยคีย์บอร์ดกับเมาส์และวัตถุเรืองแสงที่เราเรียกว่าหน้าจอของเล่นในอนาคตกำลังปลดปล่อยเราจากข้อจำกัดเหล่านั้นเราจะสามารถหยิบจับเทคโนโลยีได้ เราจะวิ่งผ่านโลกเสมือนเราจะรู้สึกถึงแรงกระแทกจากระเบิดที่สร้างโดยคอมพิวเตอร์เราจะเล่นกีฬาที่เรารักด้วยคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยี เรากำลังนำสิ่งที่ดีที่สุดของโลกเสมือนกับโลกจริงมาผสมเป็นโลกที่สดใหม่กว้างขวางและเป็นสังคมมากขึ้น นั่นคืออนาคตที่ผมมองหาครับอนาคตของของเล่น
อย่างตอนนี้นะครับเทคโนโลยีก็ทำให้เราเนี่ยสามารถติดต่อกันง่ายมากขึ้นมากๆ เช่นผ่านทางอีเมลของเรานี่ไงล่ะครับท่องโลกกว้าง at thaipbs dot or dot th นะครับใครที่อยากจะสอบถามหรือว่าติชมรายการยังไงก็ส่งกันเข้ามาได้เลยที่นี่นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของสุดยอดสารคดีได้หมดลงอีกแล้วนะครับยังไงพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่เวลาดีหลังเคารพธงชาติเช่นเคยแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ